Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับแล้ววันนี้เป็นวันสิ้นปีนะครับ ก็โดยปกติเนาะสำหรับส่วนตัวผมเองเนี่ย ผมชอบการตั้งเป้าหมายนะครับ เพราะว่าสำหรับผมนะผมคิดว่าการตั้งเป้าหมายเนี่ยมันจะพา ตัวเราไม่ให้หลงทางไปในทิศทางที่เราอยากจะเป็น แต่พูดแบบนี้เนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าคนที่ไม่ได้ตั้งเป้าหมายผิด หลงทางแน่ๆผมว่า บริบทหรือความชอบ หรือความเชื่อของแต่ละคนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะแตกต่างกันเพราะนั้นเนี่ยก็จะเจอคนที่เขามีความสุขดีประสบความสำเร็จดีโดยที่เขาไม่มีเป้าหมาย ในขณะเดียวกันก็จะเจอคนที่ ชีวิตดีประสบความสำเร็จ มีความสุขโดยที่มีเป้าหมาย ผมเป็นคนประเภทที่ 2 แล้วกันนะครับ ก็สิ้นปีเนาะ ก็อยากที่จะมารีวิว เป้าหมายที่ตั้งไว้ในปี 2024 เพื่อที่จะได้สะท้อนคิดนะครับ เรื่องไหนทำได้ดี เรื่องไหนทำได้ไม่ดีนะครับ ผมได้ทำ Personal OKR ก็คือการตั้งเป้าหมายส่วนบุคคล OKR ย่อมาจากคำว่า Objective and Key Result นะครับ ถ้าเกิดใครฟัง Nopadol's Story มาตลอด ก็จะทราบว่าในทุกวันอาทิตย์นะมีรายการที่ชื่อว่าสะท้อนคิดวันอาทิตย์ Sunday Reflection ซึ่งก็มีการ อัปเดต Personal OKR มาต่อเนื่อง แต่ว่าก็เป็นการอัปเดตในรูปแบบของราย week นะครับทุกสัปดาห์ แล้วก็สิ้นไตรมาสก็เป็นการอัปเดตรายไตรมาส ซึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเมื่อไม่กี่วันนี้ผมก็อัปเดตปิดไตรมาสไปแล้วเรียบร้อย แต่คราวนี้รายปีเนี่ยก็ สิ้นปีก็จะมาตกผลึกนะครับ สะท้อนคิดเรื่องนี้นะอ่ะเราเริ่มต้นกันเลยครับว่าเป้าหมายปีใน 2024 เนี่ยผมทำได้ดีไม่ดียังไงนะครับ อันแรกสุดเลยนะครับ Objective ขอบคุณที่ได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเองนะครับ Key Result 1.1 อ่านหนังสือให้จบ 160 เล่ม สุดท้ายปิดปลายปีผมทำได้ 180 เล่ม อาจารย์อ่านหนังสือยังไงให้ได้เยอะขนาดนี้ ผมเคยเล่าให้ฟังแล้วนะครับว่าผมเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือ ผมไม่มีเทคนิคการอ่านหนังสือเร็วเลย ด้วยความชอบอ่านหนังสือเนี่ยก็ต้องบอกว่าผมก็เลย มีเวลาอ่าน ตลอดทั้งวัน คือไม่ได้อาจารย์เอาเวลาที่ไหนมาอ่าน อาจารย์ต้องสอนหนังสือทำวิจัยใช่ แต่ว่าตลอดทั้งวันเนี่ยไม่ได้แปลว่าอ่านตั้งแต่เช้าจดเย็นนะ คือช่วงเช้า เป็นกิจกรรมที่ผมทำทุกวัน จะมากจะน้อยทำทุกวันนะครับ ตื่นขึ้นมาปุ๊บก็นั่งสมาธิ เสร็จแล้วก็หยิบหนังสือมาอ่าน ถ้าวันไหนต้องรีบไปสอนก็อ่านอาจารย์อ่านได้สัก 10 นาที 15 นาที 20 นาทีแล้วแต่ อย่างวันสอนเนี่ยบางทีอ่านตอนเช้าก่อนออกจากบ้านอาจจะได้สัก 10 นาที เพราะว่าต้องรีบอาบน้ำเดี๋ยวรถติด พอขับไปถึงมหาวิทยาลัยสอน 9 โมงไปถึง 8 โมง ชั่วโมงหนึ่งนั่งรอนักศึกษาที่ก่อนที่จะเข้าสอนเนี่ยก็อ่านหนังสือนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีเวลาช่วงเช้าตีซะว่าสัก ครึ่งชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมงในการอ่าน ระหว่างวันถ้ามีจังหวะว่างอ่าน เช่นยกตัวอย่างนะครับตอนเช้าสอนเสร็จเที่ยง แล้วจะมีประชุมบ่ายโมง ผมทานข้าวผมไม่ได้ทาน 1 ชั่วโมงเต็ม ผมทานแค่ ครึ่งชั่วโมงเต็มที่ ก็อีกครึ่งชั่วโมงก็อ่าน หรือช่วงเวลาสอนแล้วมันมี เวลาเบรก ผมก็หยุด เบรก 15 นาที นักศึกษาออกไปเข้าห้องน้ำไปทานขนมไปอะไรแล้วแต่เขาอะ15 นาทีนั้นผมก็นั่งอ่านหนังสือ คือมันไม่ได้เป็นแบบอ่านเพื่อท่องไปสอบอะไรแบบนั้นนะครับ มันแค่ชอบ มันแค่สนุกนะ ช่วงเย็นกลับมาบ้านก่อนนอนขึ้นแล้วแต่ว่าจะขึ้นนอนเร็วแค่ไหน แต่ผมอ่านก่อนนอนก็มีสักครึ่งชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมงแน่ๆ เพราะนั้นจำนวน 180 เล่มจึงไม่ได้เป็นจำนวนที่มัน เวอร์วังอลังการมากจนเกินไป ถ้าเกิดท่านเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสืออย่างผมนะครับ ท่านอาจจะดูหนังมากกว่าผมอ่านหนังสือก็ได้นะ ถ้าอาจจะดูหนังเกิน 180 เรื่องต่อปีก็ได้นะครับ คล้ายๆกันนะแต่ผมชอบอ่านหนังสือมากกว่านะครับ ก็ได้รีวิวไปวันก่อนหน้านี้ว่าหนังสือที่อ่านแล้วชอบมีตั้งโหหลายหลายสิบเล่มเลยนะ จริงๆก็ชอบหมดแหละไม่ชอบคงไม่อ่าน แต่ว่าก็ตามไปฟังได้ อ่ะกลับมาสรุปเนะเพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยได้ คะแนนเต็ม เพราะว่าเกินเป้า ถ้าเป็นสกอร์แบบ OKR เขาให้0ถึง1ก็ได้ 1 เต็มนะครับ เพราะว่าได้เกินเป้าหมายจาก Key Result 160 เล่มที่ตั้งไว้นะครับ ปีนี้นิดอีกนิดนึงคือไม่ได้แยกหนังสือภาษาไทยภาษาอังกฤษเพราะคิดว่ามันมีประโยชน์เหมือนกัน ไม่น่าจะต้องมาแบ่ง ปีที่แล้วจะแบ่งนะ ภาษาไทย 120 เล่ม ภาษาอังกฤษ 52 เล่มอะไรเงี้ย ปีนี้ไม่ได้แบ่ง แต่ก็ตามกลับไปดูนะ ก็แปลว่าพอไม่แบ่งเนี่ยเอียงไปไทยซะเยอะหน่อย ปีนี้ภาษาอังกฤษได้ 20 20 กว่าเล่มเองนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรความรู้มันได้เหมือนกันแหละครับ Key Result 1.2 ครับ มีผลงานวิจัยตีพิมพ์ในระดับอินเตอร์ 1 ผลงาน จริงๆ ผมมีความคาดหมายว่าเอาสัก1 paper ก็พอ แต่ปรากฏว่าปีนี้เป็นปีที่ดีอีกปีหนึ่งนะ ที่มีผลงานวิจัยระดับอินเตอร์ตีพิมพ์ไปทั้งหมดเนี่ย4 paper ชื่อ paper สั้นๆ ก่อนแล้วกันนะครับ Evolving Landscape of Performance Measurement Research in a Bibliometric Analysis อธิบายสั้นๆว่างานวิจัยนี้ตีพิมพ์ใน Measuring Business Excellence เป็นวารสาร ที่อยู่ใน field นี้นะครับที่มีชื่อเสียง เป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับการรีวิวว่าในรอบ 10 ปีก่อนโควิดเนี่ย มันมีพัฒนาการเรื่องงานวิจัยทางด้านการวัดผลองค์กรไปในทิศทางไหน มันมีกี่คลัสเตอร์คลัสเตอร์คือมีกี่กลุ่ม อันในกลุ่มไหนมันได้รับความนิยมมากขึ้น กลุ่มไหนได้รับความนิยมน้อยลงนะ ก็ทำงานวิจัยอันนี้กับอาจารย์หลายท่านนะครับ รวมทั้งอาจารย์ต่างประเทศจากประเทศญี่ปุ่นด้วย ก็ตีพิมพ์แล้วนะครับปีนี้ อันที่ 2 คือ Do OKRs help employee collaborate and innovate ก็เพิ่งตีพิมพ์ไปในวารสาร Measuring Business Excellence นะครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวข้องกับการตั้งโจทย์ว่า OKR มันทำให้พนักงานทำงานร่วมมือกันมากขึ้นจริงไหมทำให้พนักงานมีนวัตกรรมขึ้นจริงหรือไม่นะครับ ก็ได้มีโอกาสทำวิจัยเรื่องนี้แล้วก็ตีพิมพ์ บทความวิจัยที่ 3 นะครับ ที่ได้ตีพิมพ์ในระดับ International Journal เนี่ยคือชื่อ Do Objectives and Key Results Solve Organizational Performance Measurement Issue หรือแปลว่าไอ้ OKR เนี่ย Objective and Key Result คือ OKR เนี่ยมันช่วยแก้ปัญหาเรื่องการวัดผลองค์กรได้จริงหรือไม่นะครับ ก็ได้ตีพิมพ์ในวารสารชื่อ Benchmarking and International Journal นะครับ ก็เป็นเรื่องราวที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังครับว่า OKR มีคนบอกว่ามันดีมันดีเนี่ยมันดีจริงไหมนะครับ มันช่วยแก้ปัญหาอะไรได้บ้าง แล้วบทความที่ 4 นะครับ Retaining Remote Workers Factor that affect Virtual and Hybrid Worker Job Retention แปลว่าวิธีการรักษาพนักงานที่ทำงานทางไกล มันมีปัจจัยอะไรบ้างครับที่ส่งผลต่อการที่เราจะรักษาเขาอยู่ในองค์กรนะถ้าเขาเป็นพวก virtual หรือ hybrid worker virtual ก็คือคนทำงานจะเรียกว่า work from home 100% hybrid ก็อาจจะมา 3 วันอยู่บ้าน 2 วันอะไรแบบนี้ คือ factor ที่เราเรียนรู้กันส่วนใหญ่ โลกก่อนโควิดน่ะมันจะเป็น factor ที่ทุกคนมาทำงานที่ออฟฟิศไง ปัจจัยอันนี้ส่งผล อันนี้ส่งผล แต่พอมันมีการโหมดการทำงานใหม่หลังจากโควิดเนี่ย ช่วงโควิดเนี่ยออนไลน์ หรือกลับมาเป็นไฮบริดหรือบางคนยังเป็นออนไลน์ 100%อยู่เนี่ย factor ตัวไหนมันส่งผลไม่ส่งผล ก็อันนี้เป็นงานศึกษาที่ทำกับนักศึกษาปริญญาเอก ซึ่งเขาเป็นหัวข้อวิจัยเขา thesis นะครับ ตีพิมพ์ใน International Journal of Networking and Virtual Organization นะครับ ก็เป็น 4 งานวิจัย เพราะนั้นเกินเป้าหมายไปเยอะมากนะครับ เป้าแค่ 1 งานเอง แต่ว่าทำได้ 4 งาน อันนี้ก็ได้คะแนนเต็ม 1 เพราะฉะนั้นเรื่องเกี่ยวข้องกับการเรียนรู้และพัฒนา ซึ่งผมทำเรื่องของหนังสือกับอ่านหนังสือเนาะ เรียนรู้จากการอ่านหนังสือกับเรียนรู้จากการทำวิจัยเนี่ย ก็ได้คะแนนเต็ม 1 เพราะนั้นเรื่องนี้ก็ถือว่าบรรลุเป้าหมายได้เป็นอย่างดีนะครับ Objective ที่ 2 ครับ ขอบคุณที่ได้แบ่งปันความรู้นะครับ Key Result 2.1 ออกหนังสือให้ได้ 4 เล่ม ปีที่ผ่านมาผมก็มีโอกาสได้ออกหนังสือทั้งหมด 3 เล่มนะครับ 3 เล่ม ไม่ถึงเป้าหมายเพราะว่าหนังสือเล่มสุดท้ายทางสำนักพิมพ์เขาออกต้นปีหน้า อ่ะเล่มแรกที่ออกในปีนี้นะครับ ชื่อหนังสือคือ The Lean Life ชีวิตดีขึ้นได้ด้วยการเลิกทำนะครับ เป็นหนังสือที่ออกกับสำนักพิมพ์ Dot นะครับในต้นปีเลย ถ้าจำไม่ผิดเดือนแรกของปีเลยนะครับ ก็เป็นหนังสือที่ผมเขียนขึ้นมาเกี่ยวข้องกับการที่บอกว่าเอ๊ะจริงๆเนี่ยโลกเราเนี่ยชอบบอกว่าให้เราทำอันนู้นสิอันนี้สิทำเพิ่มเนาะแต่จริงๆเนี่ยความลับของความสำเร็จเราเนี่ยไม่ใช่การทำเพิ่ม แต่การลดลงต่างหากนะครับ ในหนังสือเล่มนี้ก็จะสอนให้ลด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  อันนี้อย่าเพิ่งทำเลย อันนี้ไม่ต้องทำหรอกอะไรเงี้ยนะครับ หนังสือเล่มที่ 2 ที่ออกมาในปีนี้นะครับ เป็นหนังสือที่ชื่อว่า อะไรที่คนสำเร็จมีเหมือนกัน The Success Factor นะครับ ออกกับสำนักพิมพ์ I am the best นะครับ ก็เป็นเล่มที่น่าจะออกต่อๆกันเลยเล่มแรกน่าจะเดือนมกราเล่มนี้น่าจะเดือนกุมภานะครับ ก็ เป็นหนังสือที่เอา คือผมอ่านหนังสือเยอะอย่างที่เล่าให้ฟังก่อนหน้านี้ แล้วผมก็มาเขียนสรุป เป็น 10 ข้อคิดที่ได้จากหนังสือเล่มนี้ 15 ข้อคิดที่ได้จากหนังสือเล่มนี้ แต่คราวนี้เวลาเขียนมาเป็นหลายร้อยเล่มเนี่ย ผมก็เลยเอาข้อมูลพวกนี้ไปทำวิจัยเพิ่มเติม ไปหา common word หรือคำที่มันเจอบ่อยๆอ่ะในหนังสือพวกนี้ แล้วพอมันได้คำพวกนี้มาเนี่ยเป็นประโยคเป็นคำเนี่ยผมก็มาขยายความ ก็เลยคล้ายๆเป็นว่าถอดรหัสความสำเร็จหรือ success factor หรือปัจจัยแห่งความสำเร็จออกมานะครับ ก็เป็นหนังสือเล่มที่ 2 ที่ได้ออกมาในปีนี้ หนังสือเล่มที่ 3 ที่ได้ออกมาในปีนี้เนี่ยชื่อว่าจุดสิ้นสุดของสิ่งหนึ่ง คือจุดเริ่มต้นของสิ่งใหม่เสมอ นะครับ เป็นหนังสือที่ออกกับทางสำนักพิมพ์เลมอนเป็นสำนักพิมพ์ใหม่นะครับ เล่มนี้เนี่ยนิดนึงคือชื่อเนี่ยเพิ่งไปทราบทีหลังว่ามีความใกล้เคียงไม่เหมือน 100% แต่ใกล้มากเนี่ยกับหนังสือของพี่ตุ้มหนุ่มเมืองจันทร์นะครับ แต่ก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะให้มันเหมือนเลยเนาะ ทางสำนักพิมพ์เขาส่งชื่อมาผมเห็นเพราะดีก็โอเคเลยแล้ว พอตอนหลังมีคนทักมาว่าชื่อคล้ายๆนะครับ เป็นหนังสือที่ผมเขียนเรื่องราวเกี่ยวข้องกับ การเรียนรู้ การล้มเลิก การอย่าหยุดตั้งคำถาม การที่ สร้างแบบสิ่งที่ดีต่อใจทุกอย่างมันจะจบด้วยสิ่งที่ดีเสมออะไรแบบนี้นะครับ ก็ออกมาเมื่อน่าจะสักประมาณเดือนพฤษภาปี 2024 นะครับ นี่คือ 3 เล่มที่ได้มีโอกาสออกมาในปีนี้นะครับ ก็ถือว่า ไม่ได้ตามเป้าหมาย เพราะว่าเล่มที่ 4 เนี่ยทำไม่เสร็จ คือเสร็จแล้วแต่ว่าอยู่ที่สำนักพิมพ์นะครับ ถ้าได้คะแนน 3 ใน 4 ก็ 0.75 นะครับ Key Result 2.2 บรรยายสะสมทั้งปีเนี่ยให้ได้ 40,000 คนคูณชั่วโมง ตอนนั้นเนี่ยจำได้ว่าตั้งเนี่ยไม่รู้จะตั้งยังไงดี เพราะว่าไม่เคยมี baseline คือไม่เคยมีข้อมูลเดิมไว้เลยว่าเราจะ สอนเยอะขนาดไหนยังไงอะไรเงี้ย ก็เลยตั้งคร่าวๆไว้ก่อนว่าสัก 40,000 คนคูณชั่วโมงทำไมเอาคนคูณชั่วโมง พูดง่ายๆผมอยากที่จะแบ่งปันความรู้ใช่ไหมนอกไอ้ข้อแรกเขียนหนังสือเนี่ยชัดเจนอยู่แล้ว ข้อ2เนี่ยคือ ความรู้มันมาจากผู้คนที่ได้รับฟังการสอนการบรรยายผม คราวนี้จำนวนคนเยอะแต่ฟังแค่ 1 นาทีมันก็ Impact น้อย ผมก็เลยบอกนั่นเอาคนคูณชั่วโมงไปเลยใช่ไหม หรือ คนน้อยแต่ถ้าเกิดฟังผม 6 ชั่วโมงก็อาจจะมี Impact มากก็ได้ เอาคนคูณชั่วโมงได้สัก 40,000 ปรากฏว่าทำได้จริง 18,860 ประมาณไม่ถึงครึ่งเกือบครึ่งนะครับ ก็ถือว่าไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องนี้ แต่อย่างที่ผมบอกว่าตัวเลข 40,000 ก็ไม่มี baseline ไม่มี baseline คือไม่มีข้อมูลเดิมก็เลยพูดยากว่ามันทำได้ดีขึ้นหรือแย่ลงนะครับ อย่างหนังสือเนี่ยบอกได้ปีที่แล้วออกกี่เล่มปีนี้ออกกี่เล่มนะหรือว่าอ่านหนังสือปีที่แล้วเท่าไหร่เงี้ยมันพอมีข้อมูลในอดีตมา ตีพิมพ์ผลงานวิจัยมีข้อมูลในอดีตมา แต่ข้อนี้ใหม่ล่าสุด ก็ได้ประมาณ 0.47 นะครับ ก็คือ 18,860 หาร 40,000เนี่ย ก็คือเป้า 40,000 ก็ทำได้ไม่ได้ตามเป้า แต่ก็มีโอกาสได้บรรยายในหลายรูปแบบนะครับ แน่นอนในที่ธรรมศาสตร์เป็นงานประจำนะครับ เป็นวิทยากรในองค์กรภายนอกนะครับ รวมทั้งการขึ้นเวทีใหญ่ๆ ถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะสัก 3-4 เวทีที่มีคนฟังระดับหลายร้อยหรือพันคนเนี่ยนะครับ ก็มีโอกาสได้ ต้นปีน่าจะมีบรรยายระดับเกือบพันคน1งาน ปลายปีน่าจะมีอยู่ 2 งานนะครับ แล้วก็หลายร้อยคนก็มีอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็นอกนั้นเป็นคลาสในชั้นเรียนมากกว่า หรือว่าเป็นการ train ผู้บริหารในองค์กรมากกว่า นะไม่ได้นับออนไลน์นะเพราะว่าออนไลน์เนี่ยจะมีจำนวนคนเข้า เราบางทีบางที่บางครั้งไม่ทราบ แต่ก็ถ้าทราบผมก็นับนะไม่ได้แบบติดขัดว่าออนไลน์ไม่นับอะไรเงี้ยแต่ถ้าไม่ทราบเนี่ยก็ประมาณคนลำบากว่าเออออนไลน์ไปเท่าไหร่นะ Objective ที่ 3 นะครับ ขอบคุณที่มีสุขภาพดี Key Result 3.1 จำนวนก้าวเฉลี่ย 8,009 ต่อวัน ทำไปได้ 6,207 ก้าวต่อวัน คือไม่ถึงเป้าแต่ก็ไม่น้อยนะก็ไม่น้อยนะ จริงๆตอนแรกเนี่ยข้อนี้ ผมเซตไว้ว่าจะหาจำนวนวันที่เดินเกิน 19,000 แต่ว่าผมรู้สึกมันไม่แฟร์บางทีบางวันเดิน 9,909 เนี่ยก็ไม่นับ นึกออกไหมบางวันเดินอยู่ 19 ก็ค่าเท่ากันเพราะนั้นเนี่ยมันก็เลยไม่แฟร์เลยเอาจำนวนก้าวเฉลี่ย ก็ไม่ถึงเป้าหมายเหมือนกันนะครับไม่ถึงเป้าหมายเหมือนกันแต่ก็ถือว่ามีเป้าพวกนี้ก็ทำให้เรากระตุ้นทำให้เราทำได้มากขึ้นเยอะขึ้นนะครับ Key Result 3.2 อ๋อคะแนนก่อน เมื่อกี้ผมลืมบอกคะแนนนะเรื่องบรรยายเนี่ย 0.47 บอกไปแล้วนี่เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย 0.75 ข้อแรกผมขอกลับไปอันแรกก่อนนะนิดเดียวแบ่งปันความรู้ออกหนังสือได้3ใน4เล่ม 0.75 ข้อ2เนี่ย บรรยายเนี่ยได้ 0.47 เพราะฉะนั้นโดยประมาณเนี่ยมันได้ประมาณ 0.6 โดยประมาณก็ หมายถึง objective เรื่องแบ่งปันความรู้นะครับ ก็ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ส่วน objective ที่3เนี่ยเรื่องจำนวนก้าวในการเดินเนี่ย 0.78 นะครับเดินไปได้ 6,207 เป็นค่าเฉลี่ยทั้งปีนะครับหารด้วย 8,000 ก็ 0.78 อันที่ 2 ครับ Key Result 3.2 ค่า BMI ต่ำกว่า 22.9 ขึ้นมาอีกนะครับเป็น 27.6 นั้นข้อนี้น้ำหนักขึ้นช่วงปลายปีนี้เองนะก็ถือว่าได้ศูนย์นะครับข้อนี้ไม่ได้ลดเลยด้วยซ้ำนะครับขึ้นมาจากต้นปีด้วยซ้ำก็ถือว่าทำได้ไม่ดีเพราะว่าค่า BMI คือ Body Mass Index นะครับ ตอนต้นปีเลยเนี่ยผมจดไว้ใน My OKR Diary เนี่ย 26.6 นะแต่จบด้วย 27.6 คือน้ำหนักเพิ่มนะครับก็ถือว่าไม่ดีแล้วก็ Key Result 3.3% Fat นะครับหรือไขมันไม่เกิน 20% จบไปที่ 24.3 นะฮะ 24.3 ก็ไม่ดีอีกเพราะว่าตอนต้นปีเนี่ยผมจดไว้นะเปอร์เซ็นต์ fat ผมทำได้ 23 นะครับก็ถือว่าไม่ดีทั้งคู่เลย นั้นข้อจำนวน 9 เนี่ยทำได้ 0.78 Body Mass Index ทำได้ 0 ไขมันทำได้ 0 ค่าเฉลี่ยเรื่องสุขภาพ 0.26 คือทำไม่ได้ตามเป้าไม่ได้แปลว่าสุขภาพไม่ดีนะแต่ก็เป็นสิ่งที่เราต้องตระหนักรู้นะครับว่าข้อนี้เรายังทำได้ไม่ดี เพราะฉะนั้นนะเรื่องเรียนรู้และพัฒนาดีมาก 1 เต็ม เรื่องของแบ่งปันความรู้ได้ประมาณ 0.6 โดยเฉลี่ยนะครับโดยประมาณนะครับ 0.61 นะแล้วก็เรื่องของสุขภาพได้ 0.26 นะครับนี่คือปีที่ผ่านมานะครับปีที่ผ่านมาก็หลายๆข้อก็กำลังคิดว่าข้อนี้ดีทำต่อข้อนี้อาจจะขอสลับไปเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเป็นวันขึ้นปีใหม่ จะขอมา รีวิวเป้ารายปีแล้วก็รายไตรมาสสำหรับปีใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับในปี 2025 นะครับแต่ก็ถามผมในปี 2024 เป็นปีแบบไหน ผมว่าเป็นปีที่ผมพึงพอใจนะครับเป็นปีที่มีการเปลี่ยนแปลงลูกชายไปเรียนต่อต่างประเทศทำให้ชีวิต ที่เรามีอยู่ก็เปลี่ยนไปอีกเพราะว่าลูกสาวก็อยู่ต่างประเทศลูกชายก็อยู่ต่างประเทศเพราะนั้นเนี่ยก็จะเหลือผมกับภรรยานะครับซึ่งเราไม่เคยมีชีวิตแบบอยู่กัน2คนมา20กว่าปีแล้วอะก็มีการต้องปรับตัวพอสมควรนะส่วนที่ปรับเยอะน่าจะเป็นภรรยาผมมากกว่าผมเพราะว่าผมทำงานเป็นหลักแต่ภรรยาเนี่ยจะดูแลลูกๆเป็นหลักพอลูกๆเดินทางไปต่างประเทศ ก็ชีวิตก็จะเปลี่ยนไปเยอะมากกว่าผมหน่อยนะครับเพราะว่าผมก็อย่างที่บอกทำงานก็ยังคงทำงานเหมือนเดิมนะครับ แต่ก็โอเคนะทุกอย่างเรียบร้อยเป็นไปได้ดีนะครับก็เป็นปีที่ ดีอีกปีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาอัปเดต การตั้งเป้าหมายในปี 2025 ซึ่งมีอะไรหลายอย่างที่ผมนั่งตกผลึกอยู่เนี่ยนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วเดี๋ยวจะเล่าเหตุผลต่างๆด้วยนะครับ โอเคก็สิ้นปีนะครับขอให้ทุกคน มีความสุขมากๆนะครับกับ ปีที่ผ่านมาถ้ามันผ่านไปแล้วถ้ามันมีอะไรที่มันไม่ชอบใจก็ถือว่าเป็นบทเรียนนะครับถ้ามีอะไรที่เป็นสิ่งดีๆก็เก็บไว้นะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนได้มีโอกาสก้าวไปสู่สิ่งใหม่ๆนะครับตั้งความหวังใหม่ๆจะเป็นตั้งเป้าหรือไม่ตั้งเป้าแล้วแต่ไม่เป็นไรแต่ก็ขอทุกคนประสบความสำเร็จ ในปี 2025 ที่กำลังจะมาถึงนะครับโอเคครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.